เมโทรกรุ๊ปเปิด ZEEKR Metro Flagship บางนากิโลเมตรที่ 5 ชูประสบการณ์กว่า 70 ปี เติมเต็มความเชื่อมั่นตลาดรถ EV ไทย บริษัทเมโทรกรุ๊ปจำกัด สานต่อความมั่นคงทางธุรกิจยานยนต์ที่ดำเนินการมากว่า 70 ปี รุกตลาด EV Premium เป็นตัวแทนจำหน่าย ZEEKR ปักหมุดบนถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 5 เปิด ZEEKR Metro Flagship ซึ่งเป็นทั้งโชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจร มุ่งเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงไลฟ์สไตล์ลูกค้า ตั้งเป้ายอดขาย 60 คันต่อเดือน
แบรนด์ Zeekr เนี่ย Geely เนี่ยได้สะสมความรู้นะครับในการทำรถยนต์โลตัสนะครับเรื่องของ performance นะครับความหรูหรานะครับที่เป็นหุ้นส่วนกับทาง Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ความปลอดภัยของ Volvo แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยทั้ง 3 อย่างเนี่ยมารวมอยู่ในคันเดียว ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เป็นการดีไซน์มาจากที่กูเทนเบิร์กนะครับโดยมิสเตอร์สเตฟานซึ่งเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ทดสอบได้ลองนั่งได้ลองขับดูเนี่ยผมก็เลยคิดว่ารถ Zeekr เป็นรถที่unique มากๆนะครับที่รวมทุกอย่างเอาไว้ในคันเดียวกัน นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยครับทาง Zeekr เองเนี่ยก็เห็นด้วยกับทางกลุ่มเราว่ารถที่เป็นรถพรีเมียมเนี่ยมันควรจะเป็น one price policy นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจมาทำรถยนต์แบรนด์ Zeekr ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็เลือก strategic location ก็คือผมคิดว่าบางนาตราดเนี่ยเป็นย่านที่กำลังเจริญต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีเมกะบางนานะฮะอยู่ใกล้ๆเราตรงนี้มีแบงคอกมอลล์ที่กำลังจะขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีโรงเรียนนานาชาติต่างๆ มากมายนะครับตัวผมเองก็อยู่แถวๆนี้นะครับก็ค่อนข้างง่ายในการทำตรงนี้นะครับส่วนโชว์รูมของเราเนี่ยนอกเหนือจากที่จะเป็นโชว์รูมที่ spacious ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ after sale service นะครับในการบริการลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมทั่วไปนะครับหรือการ body and paint เรื่องอู่สีก็มีพร้อมให้ลูกค้าตรงนั้นนะครับนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย ผมคิดว่ารถไฟฟ้าเองเนี่ยนะครับน่าจะมี facility ในเรื่องของการ fast charge ไว้ให้ลูกค้าด้วย ซึ่งตรงนี้เราได้เตรียมไอตัว DC fast charge ไว้ลูกค้าถึง 4 station ในโชว์รูมของเราครับซึ่งน่าจะให้ความสะดวกกับลูกค้าได้ นอกเหนือไปจากนั้นนอกจากตัวโชว์รูมเองเนี่ยมันก็เป็นแค่ฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ system ซึ่งก็คือว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยก็มีการพัฒนาระบบการให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดนะครับที่เป็น long hour ขึ้น 777 นะครับ7โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวันนะครับแล้วก็มีบริการในการที่ใกล้ไกล เราใกล้คุณในการที่จะออกไป pick up delivery ให้ลูกค้าในทุกๆแบบนะครับ ส่วนเรื่องที่ 3 คือเรื่องของ PPP Peopleware Hardware คือเรื่องของ Facility ซอฟต์แวร์คือเรื่องของ System ระบบที่การให้บริการต่างๆ เรื่องที่ 3 คือเรื่อง Peopleware เราต้องมีการอบรมนะครับพนักงานขายในทุกๆ ด้านของเราไม่ว่าจะเป็นด้านการขายลูกค้าสัมพันธ์นะครับ Service Advisor ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ความสำคัญ3อย่างนี้เป็นหลักครับ ก็คิดว่าน่าจะรวมแล้วน่าจะเป็นจุดเด่นของโชว์รูมเราครับ ผมว่าง่ายๆเลยที่เราสามารถอยู่ได้มาถึง 70 ปีนี้ก็คือว่าผมก็ยึดหลักของคุณปู่นะครับผู้ก่อตั้งกรุ๊ปเราคุณสุกิจบุญวิสุทธ์นะครับก็คือเรื่องของการซื่อสัตย์และจริงใจต่อลูกค้าทุกท่านดุจญาติมิตรเสมอ ภาษาอังกฤษก็เป็นคิดว่า I like to make the customers my friends are all my customers. I like to make all my customers my friend.